วันนี้ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเราได้ขอให้ทั้งนักวิชาการและภาคเอกชนเนี่ยเอาอุปกรณ์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีอยากจะเห็นการใช้งานให้เป็นประโยชน์กับประชาชนหลายชิ้นด้วยกันมาทดลองสาธิตให้ผมดูก่อนนะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายชิ้นที่น่าสนใจมากยกตัวอย่างเช่นข้างหลัง กับข้างหน้าที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องอัดอากาศ หรือพูดง่ายๆบางตัวก็จะเรียกว่ากังหันน้ำก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าหากจะใช้เป็นการทั่วไปเนี่ย ถ้าหากเราเอาเรื่องของโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ก็จะทำให้สะดวกขึ้นนะฮะไม่ต้องไปเสียบปลั๊กที่ไหนนะฮะก็มันจะมีระบบโซลาร์เซลล์แต่ที่ผมพิจารณาวันนี้อยู่เนี่ย มันจะมีอยู่2ลักษณะ หนึ่งก็คืออุปกรณ์กังหันน้ำที่ใช้ ระบบการตะกุยน้ำ นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิด ฟองอากาศนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะได้เฉพาะค่อนไปทางผิวน้ำนะครับกับอีกส่วนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่อาจจะเหมาะ กับสภาพเมืองไทยก็คือเป็นตัวที่ใช้โซลาร์เซลล์เหมือนกันแต่ว่าใช้เทคโนโลยีในการอัดอากาศละเอียดลงไปใต้ผิวน้ำ นะฮะจะลงลึกแค่ไหนก็ออกแบบได้เช่นลึก2เมตรก็ได้นะฮะตรงนี้มันดีกว่าตรงที่ว่ามันได้อากาศหรือออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในเนื้อน้ำ ได้อย่างกว้างขวางลึก นะฮะก็จะทำให้ระบบ การทำให้น้ำเนี่ยมันมีออกซิเจนมันทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ราคาก็หลากหลายขึ้นอยู่กับว่าจะเอาแบบไหนนะฮะตั้งแต่หมื่นไปจนถึงแสนนะครับอันนี้ก็ระบบหนึ่งนะอีกระบบหนึ่งที่มาสาธิตให้ดูเนี่ยก็เป็นระบบบำบัดน้ำเสียภายในครัวเรือน นะฮะแต่จริงๆแล้วก็เอา บำบัดน้ำเสียใน โรงงานอุตสาหกรรมให้ดูด้วยหลักการง่ายๆเป็นอย่างนี้ครับก็คือเวลา บ้านเราเนี่ยทำครัวแล้วมีน้ำเสียซึ่งบางครั้งก็จะมีตะกอนหรือมีเศษผักผลไม้ลงไปด้วยเนี่ยนะครับ เอาแบบง่ายๆราคาไม่กี่ร้อยก็ทำได้ นะครับแต่ต้องพิถีพิถันกันนิดนึงก็คือเอาไปดักไว้นะครับโดยที่ออกแบบแบบ เทคโนโลยีพื้นๆนะฮะให้มีตะแกรงไว้ร่อนตะกอนก่อน นะฮะ พ่อบ้านแม่บ้านนี่ เป็นครั้งคราวก็เอาตะกอนเนี่ยไปทิ้งนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือให้ ไขมันทั้งหลายเนี่ยลงไปตามช่องนี้ นะครับแล้วช่องต่างๆเนี่ยก็ใช้ระบบการลักน้ำเพราะน้ำกับ ไขมันหรือน้ำกับน้ำมันมันลงไปด้วยกันนะฮะ โดยหลักวิทยาศาสตร์มันก็จะแยกกันถูกไหมครับ น้ำเนี่ยจะเป็นระบบการลักน้ำให้ไซฟอนออกไป นะฮะออกไปทิ้งในที่ที่เหมาะสมก็จะเหลือแต่ไขมัน นะครับไขมันที่เหลือก็จะยังอยู่ ในกล่องเนี้ย นะครับซึ่งเราก็กำจัดได้ทีหลังจะช้อนทิ้งไปจะเอาไป รดในสนามหญ้าหรือต้นไม้เพื่อที่มันจะกลายไปเป็นปุ๋ยในที่สุดก็สามารถทำได้ สาเหตุที่เราต้องคิดเรื่องพวกนี้เพราะว่าถ้าหากในระดับครัวเรือนใช้ ระบบนี้เทคโนโลยีนี้กันมากๆน้ำเสียที่จะทิ้งลงคูคลองก็จะน้อยลง นะฮะการที่จะบำบัดอย่างเช่นคลองแสนแสบ มันก็จะง่ายขึ้นระยะยาวนะฮะ ก็เป็นอะไรที่เรา ก็จะให้โจทย์ จากวันนี้ไปนะฮะของผู้ที่นำมาแสดงสาธิตให้ดูเนี่ยไปทำให้เรียบร้อยก่อน นะครับแล้วไปกำหนดราคาให้เรียบร้อย ถ้าทำน้อยคิดกี่บาทถ้าทำจำนวนมากๆคิดกี่บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ระบบสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของเรือดูดโคลนเลน ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรี ให้แนวคิดมาว่า โดยเฉพาะยิ่งลำคลองในกรุงเทพมหานครเนี่ย แต่ถ้าเรา ขุดทำให้ตะกอนที่ ทับถมสะสมอยู่ใน กรุงเทพมาช้านานเนี่ย มัน ได้มีโอกาส ขึ้นมาข้างบน ก็จะทำให้คูคลองของเราเนี่ยมีความลึกมากขึ้น การระบายน้ำก็จะง่ายขึ้นการที่มีน้ำอยู่ในแอ่งเหล่านี้ก็จะ สามารถรองรับได้มากขึ้น น้ำท่วมก็จะจัดการได้ดีขึ้นหน่อยนึง นะครับการไหลลงแม่น้ำลงทะเลอะไรมันก็จะเป็นระบบมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็มี 2-3 เทคโนโลยีมา บางเทคโนโลยีก็แพงมากเลย นะครับเพราะว่าต้องนำเข้าจากต่างประเทศ บางเทคโนโลยีก็ถูกลงนะครับแต่ต้องไปออกแบบให้เหมาะสมเช่น ถ้าจะใช้กับคูคลองเนี่ยก็ อาจจะต้องทำให้มันแคบลง ตอนนี้มันใหญ่มากกว้าง3เมตรยาว12เมตร เอาลงคลองกรุงเทพไม่ไหวนะฮะ หนักเกินไปด้วยนะฮะก็ให้เขาวันนี้ให้โจทย์ก็ไปออกแบบให้มันเล็กลงให้เหมาะกับสภาพเช่นสักเมตรกว้างสักเมตร50เมตร80อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือโจทย์หนึ่งนะครับอีกโจทย์หนึ่งก็คือทำอย่างไรให้การตะกุยเนี่ย ตะกุยดินเลนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย มันสามารถมีประสิทธิภาพสูงๆนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ย มันขุดง่ายยากแค่ไหนเดี๋ยวไปเจอของแข็งเยอะๆมันก็พังเหมือนกันนะฮะก็ให้เขาไปดูแลตรงนี้กับส่วนสุดท้ายก็คือเมื่อได้ดินเลนแล้วเนี่ย ไอเรือลำนี้ก็จะทำหน้าที่ดูดออกด้วยนะครับ ก็คือจากใต้น้ำเนี่ยให้ดูดออกทีนี้ที่เขาออกแบบมามันยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่า ดูดออกมาทิ้งไว้ข้างทางใช่ไหมก็เป็นภาระอีกว่าจะต้องไปตัก แล้วก็ไปใส่รถแล้วก็เอาไปทิ้งเอาไปถมที่อื่นนะ ก็แนะนำให้เขาทำระบบที่สามารถดูดออกมา ข้างทางใส่รถบรรทุกได้เลย แล้วขับรถไปเลย ก็จะติดปัญหาทางเทคนิคนะฮะว่าสิ่งที่ดูดออกมามันผสมน้ำ 40-60% ทำอย่างไรจะรีดเอาน้ำออกก่อนแล้วเอาเฉพาะไอ้เนื้อโคลนทั้งหลายเนี่ยออกไป ตรงนี้ก็ให้โจทย์เขาไป คิดต่อนะครับซึ่งก็ตั้งข้อกำหนดด้วยว่าอย่าคิดแพงนัก นะฮะเพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับสาธารณะเยอะเลยถ้าเราสามารถที่จะทำได้
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยที่เข้ามาโชว์นี่คือยังต้องกลับไปพัฒนาเพิ่มเติม
ใช่ครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คุยกับเขามาหลายรอบแล้วแต่ พอคุยกันด้วยกระดาษเนี่ยมันมองไม่เห็นของจริง แล้วไม่เห็นจุดอ่อนนะวันนี้เอามาเนี่ยมันชี้จุดอ่อนกันได้ชัดเจน ทีนี้เราใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งให้เขาไปออกแบบให้ดีนะฮะคิดให้ทะลุว่าทางเทคโนโลยีเอายังไงโดยเฉพาะยิ่ง ก็ คิดว่าถ้าจะเป็นประโยชน์เนี่ยนะฮะ วันนี้ในทุกรายการเนี่ย เราให้เขาไปทำของจริงตามสเปคที่ผมกำหนดให้เลยนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวทางกระทรวงจะจัดให้ นะฮะหรือร่วมกันก็แล้วแต่นะครับแล้วทำต้นแบบโปรโตไทป์ออกมาเลย <coughs> อย่างละหนึ่งเครื่อง แล้วเอาไปทดลองใช้จริงให้ผมดูก่อน นะฮะ
หมายความว่าจะเหมือนกับว่าเป็นการลดการนำเข้า
ใช่ครับ
เทคโนโลยีจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
แล้วก็หันมาใช้
แล้วก็ใช้นวัตกรรมของคนไทยให้มากที่สุดเท่าที่มากได้บางชิ้นส่วนเขานำเข้าก็ช่วยไม่ได้นะฮะเพราะเราทำไม่ได้เองแต่ว่าอยากจะให้ประกอบเองอยากจะให้ใช้ชิ้นส่วนที่เราสามารถผลิตในโรงงานไทยได้อยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ จี้ คนที่เอามาให้ดูเนี่ยนะฮะ ว่าแล้วคุณถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ไหม ถ่ายทอดไปกี่รายแล้วมีเอกชนไทยรับหรือเปล่าเพราะว่าวันดีคืนดีต้องการขึ้นมาจริงๆสัก50ลำเนี่ยหรือ50เครื่องเนี่ยก็บอกว่าทำไม่ได้ นะฮะตรงนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะไปเคลียร์กันให้เขา รับประกันนะฮะว่าเอาเข้าจริงแล้วมีโรงงานที่จะทำได้จริง นะครับส่วนราคาจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวต่อรองกันอีกที สุดท้าย ทุกๆชิ้นเนี่ยก็จะให้เขาไปคิดเรื่องมาตรฐานให้เรียบร้อย ว่าแต่ละชิ้นใช้มาตรฐานอะไรนะครับ แล้วเมื่อได้มาตรฐานแล้วเอาขึ้นบัญชีนวัตกรรมไปเลย นะฮะหน่วยงานไหนสนใจหน่วยงานราชการนะฮะสนใจอยากจะซื้อในอนาคตเนี่ยก็ มีระบบรองรับอยู่แล้ว ก็จะเป็นประโยชน์เขาก็ได้ธุรกิจนะฮะราชการก็ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อนะครับ เพียงแต่ว่ากระทรวงวิทย์เนี่ยต้องช่วย คัดกรองให้เขาในชั้นนี้ให้เป็นสินค้าที่ปลอดภัยมีมาตรฐาน ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใครนะฮะแล้วก็ให้ธุรกิจไทยมีโอกาส สร้างรายได้ ขอบคุณมากนะครับ